เคยไหมครับ ที่พบปัญหาแล้วไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ปัญหาที่พบนั้นอาจจะมีความซับซ้อนมาก หรือเราไม่เคยพบปัญหาลักษณะนี้มาก่อน การนำแนวคิดเชิงคำนวณมาใช้ในการแก้ปัญหาจะช่วยคุณได้ แนวคิดเชิงคำนวณคืออะไร แนวคิดเชิงคำนวณหรือ computational thinking เป็นกระบวนการวิเคราะห์ปัญหาเพื่อให้ได้วิธีการในการหาคำตอบอย่างเป็นขั้นตอนที่สามารถนำไปปฏิบัติโดยบุคคลหรือคอมพิวเตอร์อย่างถูกต้องและแม่นยำที่เรียกว่าอัลกอริทึม แนวคิดเชิงคำนวณมีองค์ประกอบที่สำคัญ สี่ ส่วน ได้แก่ การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย หรือ decomposition การพิจารณารูปแบบหรือ pattern recognition การคิดเชิงนามธรรม หรือ abstraction การออกแบบอัลกอริทึม หรือ algorithm การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย เป็นการแตกปัญหาที่ซับซ้อนให้เป็นปัญหาย่อยที่มีขนาดเล็กลงและซับซ้อนน้อยลง เพื่อช่วยให้การวิเคราะห์และออกแบบวิธีการแก้ปัญหาทำได้ง่ายขึ้น การพิจารณารูปแบบ เป็นการวิเคราะห์หาความเหมือนหรือคล้ายคลึงกันระหว่างปัญหาย่อยที่แตกออกมา หรือความคล้ายคลึงกับปัญหาอื่นๆที่มีผู้ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาไว้ก่อนแล้ว การคิดเชิงนามธรรมเป็นการแยกรายละเอียดที่สำคัญและจำเป็นต่อการแก้ปัญหาออกจากรายละเอียดที่ไม่จำเป็น ซึ่งรวมไปถึงการแทนกลุ่มของปัญหา ขั้นตอนหรือกระบวนการที่มีรายละเอียดปลีกย่อยหลายขั้นตอนด้วยขั้นตอนใหม่เพียงขั้นตอนเดียว การออกแบบอัลกอริทึมเป็นการพัฒนากระบวนการหาวิธีแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนที่บุคคลหรือคอมพิวเตอร์สามารถนำไปปฏิบัติตามเพื่อแก้ปัญหาได้ ตัวอย่างการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ วุ้นสามสหายกินแล้วชื่นใจ คลายร้อนอร่อยมากเลยครับ เป็นสูตรลับของทางร้านเลยนะคะ อยากมีสูตรลับวุ้นอร่อยนี้บ้างจัง ทำไมวุ้นร้านบ้านคุณยายอร่อยแบบนี้ เอ๊ะ วุ้นนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง อ๋อ วุ้นประกอบด้วยสามชั้น แต่ละชั้นมีรสองุ่น มะนาว และแตงโม แล้วแต่ละชั้นมีส่วนประกอบอะไรนะ อืม แต่ละชั้นมีส่วนประกอบอะไร โดยแต่ละชั้นมีผงวุ้น น้ำตาล ในชั้นที่หนึ่งมีน้ำองุ่นด้วย ชั้นที่สองและสามนอกจากมีผงวุ้น น้ำตาลก็ยังมีน้ำมะนาวและน้ำแตงโม เมื่อดูรูปแบบวุ้นดีๆ จะเห็นว่าทุกชั้นมีผงวุ้น น้ำตาล และน้ำผลไม้ เช่นเดียวกัน แต่แตกต่างกันที่รสของน้ำผลไม้นั่นเอง การทำวุ้นแบบรสชาติเดียว เราสามารถหาสูตรที่มีคนอื่นทำเอาไว้ แล้วมาใช้ได้นี่นา เอ๋ วุ้นสามสหายนี้มีรสชาติของผลไม้รสหวานสองชั้น แล้วแทรกด้วยวุ้นผลไม้รสเปรี้ยวที่ชั้นกลาง แล้วผงวุ้นลักษณะเป็นยังไงนะ ทำไมเราต้องกังวล เดี๋ยวเราก็ไปซื้อที่ตลาด ซึ่งก็มีขาย สิ่งที่สำคัญคือส่วนประกอบมีอะไรบ้าง อัตราส่วนเท่าไหร่ ขั้นตอนต่อไปเราก็ออกแบบวิธีการทำวุ้นที่เป็นขั้นตอน ซึ่งเริ่มตั้งแต่เตรียมส่วนประกอบ เตรียมน้ำวุ้น ซึ่งใส่น้ำผลไม้แต่ละชนิดเพื่อเพิ่มรสชาติ และวิธีการเทวุ้นแต่ละชั้น จนกระทั่งวุ้นเซ็ตตัว แล้วนำไปแช่น้ำเย็นก่อนนำไปรับประทาน ซึ่งวิธีการนี้ใครก็สามารถทำตามได้ แต่ถ้าให้คอมพิวเตอร์ทำตาม ต้องเขียนให้ละเอียดมากกว่านี้ เพียงเท่านี้ก็ได้วุ้นสามสหายแล้ว การนำแนวคิดเชิงคำนวณไปใช้ในการแก้ปัญหานั้น อาจพิจารณาหลายองค์ประกอบไปพร้อมกันได้ โดยอาจไม่ต้องเรียงลำดับ และบางปัญหาอาจไม่ต้องครบทั้งสี่องค์ประกอบก็ได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับปัญหาและประสบการณ์ของผู้แก้ปัญหาด้วย